หมอบอกว่าเป็นโรคเก๊าท์ครับ ปวดบวม ถ้าทานสมุนไพรดีเก๊าท์ดีขึ้นแน่นอนครับ
ก็จะปวดตามข้อนิ้วนะฮะก็ไปหาหมอหมอก็บอกเป็นเกาได้ดีเก๊าท์นี่ก็มาทำให้สบายใจขึ้น
ขอแนะนำผู้ที่ประสบปัญหาอย่างป้า เช่นปวด หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเกาเนี่ยค่ะ ขอแนะนำว่าดีจริงๆนะคะ ดีเก๊าท์นี่ดีจริงๆค่ะ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทองพันธ์วาแววครับ อายุ หกสิบเอ็ด ปีครับ เมื่อก่อนผมรู้สึกปวดบวมที่เท้าก็ไปหาหมอ ปรากฏหมอบอกว่าเป็นโรคเก๊าท์ครับ
ค่ะ
ครับหมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้แล้วให้ยามาทาน อพอมาทานปุ๊บ ทานไปสักพักหนึ่งถ้าไปกินอาหารผิด เช่นที่มีมีกรดยูริกสูง ก็จะทำให้ผมปวดขึ้นมาอีกครับ ผมเห็นในโทรศัพท์มามีโฆษณาสมุนไพรดีเก๊าท์ครับ ผมก็เลยซื้อมาทานครับผมอาการปวดดีขึ้น
จ้ะ
ปวดก็น้อยลงก็จะไม่ครับ ก็เลยสั่งมาทานเรื่อยๆครับ ค่าไตดีขึ้นครับ
ค่ะ
จากสามก็เหลือสองตอนนี้ค่าไตของผมครับกรดยูริกคือคือจากสิบเอ็ดกว่า สิบเอ็ดจุดห้า ก็ลดลงมาเหลือแปดเหลือเก้าเนี่ยครับ และตอนปัจจุบันนี้คือเหลือเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดจุดสองครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ
คือทุกอย่างมันดีหมดครับตอนนี้
ค่ะ
ก็ทำงานได้อะไรได้ครับ ไม่ปวดไม่อะไรครับ
ค่ะ
ไม่บวมข้อเท้านี่ก็ไม่บวมไม่ปวดนะครับ
อืม
เออใครที่เป็นเกาต์นะครับ เป็นเกาต์ปวดบวม ถ้าทานสมุนไพรดีเก๊าท์ดีขึ้นแน่นอนครับ
ชื่อชลทิศครับ
ค่ะ
อายุหกสิบปีครับ
ค่ะ
ก็จะปวดตามข้อนิ้วนะฮะนิ้วนิ้วแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกเป็นเกา
ค่ะ หลังจากได้ทานดีเก๊าไปหนึ่งกล่องแรกนะคะอาการปวดหายไปเลยแล้วค่ากรดยูริกก็ดีขึ้นไหมคะลดลงไหมคะ
ก็ลดลงครับ
ค่ะ
ลดลงต้องกินทุกวันเมื่อไม่ขาดไม่ได้อะเพราะว่าเวลาเป็นนี้มันปวดมากเราก็ไม่อยากนั่นแล้วก็
ค่ะ
ก็พยายามหาอาหารอะไรมาเสริม
ค่ะ
ได้ดีเก๊านี่ก็มาทำให้สบายใจขึ้น
ค่ะ
ก็อาหารปวดนี่หายไปเลยครับครับ
อ๋อ
ครับผมผมสุรินทร์ปั้นอินครับ
ค่ะ ค่ะ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีครับ
ค่ะ
ทำงานอยู่ที่ท่ารถต่างจังหวัดครับครับมีอาการปวดบวมนะครับไม่สามารถจะเดินเหินได้
ค่ะ
ผมต้องใช้รถเข็นนะครับไปปฏิบัติหน้าที่นะครับทุกวันนี้ก็สะดวกดีขึ้นแล้วครับผมได้ทานดีเก๊าหนึ่งกล่องแรกผมรับทานเช้าเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันละหนึ่งเม็ด
ค่ะ
นะครับอาการก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นผมสามารถเดินโดยไม่ต้องใช้รถเข็นแล้วครับเดินได้ปกติพร้อมทั้งลดอาการบวมทุกอย่างครับครับผมประทับใจครับและจะทานต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหายดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีเก๊าเนี่ยค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อืม
ดีเก๊าว่ามันเป็นไง ก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะ ก็กินไปประมาณ สิบห้า วันก็รู้สึกดี แล้วก็เอ๊ะ เราควรจะกิน อาหารเสริมดีกว่าที่จะใช้ยา ซึ่งมันจะ
อืม
อ่าอันตรายต่อไตเราใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตัดสินใจกิน กินไปครบหนึ่งเดือนรู้สึกดี ก็ตัดสินใจสั่งมาอีกสองกล่องค่ะ
อืม
ขณะเนี้ยกินครบสามเดือนรู้สึก
สามเดือนแล้ว
ดีมากเลย จากอาการที่
สบายตัวเลย
สบายตัว แล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบมาก
อ
เพราะว่าเราเรามีตัวช่วยแล้วค่ะ
ืมใช่ อยากกินอะไรก็ได้กิน
ก็ ฮ่าอยากกินอะไรก็ได้กินใช้ชีวิตง่าย ขอแนะนำผู้ที่ประสบปัญหาอย่างป้า เช่นปวด หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเกาต์เนี่ยค่ะ ก็ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูดีนะคะ เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วป้าไม่ชอบกินยา ป้าก็กินตัวนี้ แล้วบอกขอแนะนำว่าดีจริง ๆนะคะ ดีเก๊าท์นี่ดีจริง ๆ ค่ะ